สวัสดีครับ ผมแทนคุณว่านไทยครับ วันนี้ใครที่มองหาว่านนะครับที่เป็นมงคลนะปลูกช่วงหน้าฝนนะครับ ต้องบอกเลยว่าว่านนี้นะครับเป็นสุดยอดว่านมงคลนะครับอีกหนึ่งชนิดนะครับที่ผมนำมาเสนอให้คุณผู้ชมได้ดูกันวันนี้นะครับ เป็นว่านหายากนะครับคุณผู้ชมหน้าตาอาจจะดูแบบธรรมดาธรรมดานะครับ แต่นะครับเรื่องราวความเป็นมาและก็ความเชื่อ และก็ เอกลักษณ์ของเขานะครับในว่านชนิดนี้นั้นนะครับไม่ธรรมดาจริงๆครับ ก่อนอื่นผมขอเท้าความไปตั้งแต่นะครับสมัยนะครับ 90 ปีที่แล้วนะครับ เป็นเรื่องเล่าที่ ฟังมาจากครูบาอาจารย์นะครับ ความเป็นมาของว่านนี้นะครับ ว่านชนิดนี้ถือว่าเป็นว่านมงคลอีกหนึ่งอย่างนะครับ ที่ขึ้นชื่อทางเสน่ห์เมตตามหานิยมนะครับ ถ้าเรารู้จัก เรื่องเหล่านี้ดีนะครับ ก็บอกเลยว่าว่านนี้ก็เหมือนกับ วัตถุมงคลนะครับบางชนิดนะครับที่เกี่ยวกับเมตตามหานิยมนะครับ เกี่ยวกับเสน่ห์นะครับ ถือว่าเป็นว่านมงคลนะครับที่มี พุทธคุณ นะครับ เพราะว่าเป็นว่านมงคลที่ถูกนำมาสร้างเป็นเครื่องรางวัตถุมงคลนะครับ ไม่ว่าจะเป็น บดเป็นผงนะครับอยู่ในมวลสารพระเครื่องต่างๆ ที่เราบูชาห้อยคอกันนะครับ เพื่อนำไปประกอบพิธีกรรม รอทำเป็นพระทำเป็นวัตถุมงคลนะครับทำเป็นของดี นะครับ แต่ละครูบาอาจารย์นะครับ แต่ถ้าคนสายว่านนะครับสาย เกี่ยวกับ เสน่ห์เมตตามหานิยมเกี่ยวกับเป็นมวลสารของธรรมชาติทั้งหมดนะ ว่านนี้จะต้องเป็นหนึ่งในนั้นนะครับปีที่มีเป็นส่วนผสมอยู่ นะครับ ว่านชนิดนี้นะครับในอดีตเล่าขานกันว่านะครับมีว่านหอมอยู่หนึ่งอย่างนะครับที่เรียกว่าเสน่ห์จันหอมหรือว่านหอมนะครับที่ขึ้นชื่อว่าหากใครมีไว้ก็จะเป็นสุดยอดมหาเสน่ห์นะครับคนโบราณมักจะนิยมเด็ดใบอะไรนะครับ แล้วก็ขยำขยำฝังในสีผึ้งนะครับ แล้วก็เป่าสูตรนะครับ พุทธคุณนั้นบอกว่าสุดยอดเป็นของเสน่ห์นะครับ ใช้ไปเจรจาทำมาค้าขายก็ประสบความสำเร็จ กับใช้ไปพูดคุยนะครับ จีบหญิงสาวนะครับก็จะติดนะครับหลงละลวยงวยงงนะครับ พูดคำไหนก็ชอบอกชอบใจนะครับ นี่คือว่านหอมที่มีตำนานเล่าขานกันมานะครับ ถ้าเป็นนักเลงเก่านะครับ เขาจะสรรหาของดีนะครับ เกี่ยวกับทางเสน่ห์เมตตาเนี่ยมาไว้ครอบครองนะครับ ตัวนี้นะครับหลายคนไม่ค่อยรู้จักหรอกนะครับ เพราะว่าคนที่เขามีวิชาอาคมผู้ ทรงศิลป์ต่างๆนะครับ เราครูบาอาจารย์เขามักจะไม่เปิดเผยครับจริงๆแล้วเขาเอามาใช้ให้เขาก็เอาเป็นพวกบดแล้วหรือเป็นใบที่แห้งแล้วขยำมาใส่ให้นะครับเราก็ไม่รู้ว่าหน้าตาต้นนั้นเป็นลักษณะยังไงนะครับวันนี้ก็เลยพามาชมกันเลยนะฮะ บอกไว้เลยว่าปีนี้เนี่ยต้นนี้สวยนะครับค่อนข้างสวยนะครับ หัวขึ้นมาชัดเจนนะครับเวลาผมลูบหรือสัมผัสไปเนี่ยนะครับมันมีกลิ่นหอมนะครับละมุนเนี่ยโชยออกมาตามใบของเขา นะครับ กลิ่นเนี่ยค่อนข้างที่จะเป็นเอกลักษณ์กลิ่นหอมเย็นๆสดชื่นให้ความรู้สึกผ่อนคลายให้ความรู้สึก เหมือน ดมยาดมนะฮะ แต่กลิ่นนั้นมันบังเอิญไปอยู่ในพืช นะครับมันจึงทำให้นะครับถ้าใครมาได้จับหรือสัมผัสหรืออยู่ใกล้ว่านชนิดนี้ผมเชื่อได้ว่ามีแต่คนอยากได้แน่นอนนะครับเพราะมันเป็นพืชที่มีกลิ่นหอมนะครับ รองลงมาจากว่านสาวหลงก็ว่านตัวนี้เลยนะครับที่มีกลิ่นหอมเป็นเอกลักษณ์นะครับถ้าจะให้หอมวัดกันเนี่ยมันหอมคนละแบบคนละสไตล์นะครับแต่นะครับกลิ่นหอมที่อยู่ในพืชนะครับเวลาเราได้กลิ่นแล้วเราจะรู้สึกหลงไหลนะครับเป็นกลิ่นที่ทำให้รู้สึกผ่อนคลายรู้สึก ถูกอกถูกใจนะอยากจะได้ครอบครองนะฮะ เป็นว่านหอมนะครับเสน่ห์หรือเรียกเต็มๆเสน่ห์จันหอมนะครับปัจจุบันพบได้ในฝั่งประเทศลาวนะครับหรือถ้าธรรมชาติย้อนไป 40-50 ปีที่แล้วนะในไทยก็ยังพอมีอยู่นะครับมันจะขึ้นตามน้ำตกลำธารนะครับอยู่อาศัยอยู่ในพื้นที่ชื้นๆนะครับนะฮะพระธุดงค์ต่างๆนะครับมักจะใช้นะครับเคี้ยวนะครับเวลาท้องอืดท้องเฟ้อนะครับหรือว่าเป็นไข้ป่าไข้อะไรนะครับใช้ขับพิษนะครับออกทางเหงื่อนะครับนะทำให้ร่างกายนั้นรู้สึกกระปรี้กระเป๋าขึ้นนะครับใช้ต้มดื่มนะครับเวลากินครับทำให้กลิ่นตัวทำให้คนที่มีกลิ่นตัวแรงๆนะฮะ หายได้นะครับในทางยาก็รักษาสารพัดโรคเลยนะครับว่านตัวนี้ นะครับคุณผู้ชม อ่ะนะครับคลิปนี้ผมพาคุณผู้ชมมาดูกันเพียงเท่านี้แล้วกันนะครับเดี๋ยวจะพาไปชมนะว่าช่วงนี้หายไปไหนบ้างนะครับก็ทำไมถึงไม่ค่อยเห็นอยู่บ้านนะครับเพราะว่า รับโทรศัพท์ก็ไม่ได้รับเลยนะฮะช่วงนี้นะครับช่วงนี้ผมทำโกดังเก็บของนะครับก็ยังไม่เข้าที่นะครับช่วงนี้ก็อยู่ในขั้นตอนกำลังจัดวางอยู่ นะครับลงทุนเยอะมากนะครับปีนี้นะครับ การที่คุณจะบูชากับใครนะครับไม่ว่าเขาจะบอกว่าว่านนี้ดียังไงนะครับหรือบูชาไปแล้วอาจจะร่ำรวยอาจจะมีกินมีใช้นะครับก็ให้คำนึงนึกถึงว่าคนที่เขาเลี้ยงว่านนั้นนะครับเขา มีอะไรดีๆให้เราเห็นแล้วหรือยังนะครับอันนี้ผมไม่ได้มาอวดมาอ้างอะไรนะครับแต่ ใช้วิจารณญาณนะครับนะในการรับชมรับฟังและก็คิดวิเคราะห์แยกแยะเอานะครับผมเป็นคนเลี้ยงว่านคนหนึ่งนะครับที่มีนะครับชีวิตที่ดีขึ้นจะพูดว่าจากว่านเลยก็ว่าได้นะครับมีชีวิตที่ดีมีธุรกิจที่ดีนะครับหลายๆอย่างนะครับ เดี๋ยวนะครับผมพาไปดู ข้างหน้าบ้านก็กำลังก่อสร้างร้านอยู่นะฮะ เป็นร้านค้านะครับกำลังอยู่ในช่วงก่อสร้างอยู่นะฮะ จะพาไปดูข้างหลังครับ บริเวณด้านหลังบ้านนะครับผมก็กำลังจะทำเป็นโรงรถใหญ่นะครับ รองรับรถ นะครับได้ทั้งหมด6คันนะครับถ้าเป็นรถใหญ่นะครับรถกระบะรถเก๋งรถตู้นะครับก็จะทำรองรับไว้ทั้งหมด6คันแล้วก็จะทำที่จอดบิ๊กไบค์อีกนะครับก็ ตอนนี้กำลังเร่งทำบ้านอยู่ฝนตกนะครับบึงกาฬฝนตก นะครับทำบ้านทำน้ำตกทำอะไรต่างๆนะครับเนี่ย อันนี้เป็นบริเวณด้านข้างเนี่ยเป็นโกดังนะครับที่ผมเดินมาเนี่ยนะฮะ หลายคนก็ สงสัยว่าพักนี้ไปไหนหายไปไหนนะครับเนี่ยไม่ได้หายไปไหนครับ นะฮะ ตอนนี้ก็ควบคุมงานอย่างแบบถี่ถ้วนนะครับอย่างแบบ ยังไงอะไม่ให้พลาดแม้แต่จุดเดียวนะครับก็คืออยากให้มันออกมาให้ตรงตามที่เราต้องการนะครับทุกอย่างถูกจัดถูกวางไว้ตามหลักฮวงจุ้ยทำตามที่ผมได้ศึกษาเล่าเรียนมานะครับทุกอย่างผมออกแบบคือ ให้ตามหลัก ที่ตัวเองคิดว่าเป็นจุดที่ดีที่สุดนะครับเป็นสิ่งที่ดีที่สุดแล้วก็สรรหาสิ่งนั้นมานะครับเพื่อเสริมอำนาจวาสนาต่างๆนะครับให้ ดียิ่งยิ่งขึ้นนะครับ นะครับนี่ก็เป็นบ้านที่กำลังทำอยู่นะครับช่างกำลังปูกระเบื้องอยู่ นะครับบริเวณนี้ก็ นะครับโรงว่านโดนย้ายออกไปแล้วนะฮะไปอยู่ตรงนู้นนะครับ เดี๋ยวจะพาไปชมวันหลังนะครับเนี่ยตรงนี้ก็จะออกโล่งเลยนะครับกรงน้องหมาก็จะออกโล่งเลยนะครับตรงนี้ ก็จะเทคอนกรีตหมดเลยนะครับตรงนี้คือคอนกรีตหมดเลย นะครับ ตอนนี้ในเนื้อที่ เกือบ2 ไร่นี้น่าจะเป็นคอนกรีต สัก 70-80% แล้วนะครับนะฮะนี่แหละครับสาเหตุที่หายไปนะครับผมต้องควบคุมงาน ครับ ช่วยกันออกแบบกับวิศวะนะครับได้บริษัท ที่ ชั้นดีนะครับมา ช่วยในการ ทำครั้งนี้นะครับก็ถือว่าทุ่มงบประมาณพอสมควรนะครับก็อยากให้ทุกอย่างออกมาดีนะครับทั้งทำร้านทำโรงรถ ทำธุรกิจทำโกดังนะครับและ อนาคตต้องมีทำที่เก็บปุ๋ยแล้วก็ขยายคอกวัวอีกนะครับตอนนี้ลงทุนเยอะมากนะครับคุณผู้ชมราวๆเนี่ยปีนี้ก็ถือว่าเป็นปีที่ อยากให้จบทุกอย่างจริงๆนะครับจะได้มีเวลาทำคลิปหรือ ดูแลว่านนะครับนะฮะอยากให้ทุกคนได้ดูกันนะครับก็ขอบคุณทุกคนที่มาติดตามรับชมนะครับขอบคุณทุกคนที่ให้กำลังใจเสมอมานะครับก็อยากให้เป็น FC กันตลอดไปอย่างนี้นะครับนะฮะ เดี๋ยวมีอะไรดีๆผมว่าจะมาแจกหลายอย่างนะครับแจกพวกวัตถุมงคลนะที่ทางวัดที่ผมได้ ร่วมสมทบมวลสารสร้างนะครับหลายๆอย่างนะครับก็น่าจะมีมาเยอะอยู่ปีนี้นะครับเพราะว่าผม ทั้งลดทั้งแจกทั้งแถมนะครับ คือ วัดไหนอยากได้มวลสารต่างๆนะครับ ไม่พอนะครับ อาจจะ ซื้อมวลสารจากที่ผมเนี่ยนะครับ 3,000 อย่างเงี้ยแต่ว่า พวกผงว่านอะไรมันไม่พอเงี้ยผมก็ถวายไปอีก 2,000 นี้นะฮะหรืออาจจะถวายเป็น พวก มวลสารหรือ สิ่งต่างๆ ที่มันใช้ในพิธีในการหล่อหลวมมวลสารหรือปลุกเสก นะครับ ก็สมทบกันไปถือว่าทำบุญใหญ่ทำบุญสร้างกุศลสร้างบารมีไปเรื่อยๆนะครับนะฮะสาเหตุที่หายไปนะครับ ก็คงจะ เข้าใจกันแล้วนะครับนะฮะเมื่อวานผมบินโดรนให้ดูอยู่ครับอ่ะวันนี้ขอบคุณนะครับทุกคนก็มาติดตามนะครับสำหรับคลิปนี้ นะครับรับชมอยู่จังหวัดไหนฝนตกหรือเปล่านะครับคอมเมนต์กันมาด้วยนะครับสำหรับคลิปนี้ผมนายคุณวันไทยขอตัวลาไปก่อนเจอกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับ